ฮือฮาทั้งโซเชียล นางเอกดังใช้ชีวิตติดดินง่ายๆ ที่หลายคนอิจฉา เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวชื่อดังอย่างจอย รินลณี ศรีเพ็ญ โดยเราจะเห็นผลงานการแสดงและผลงานอีกหลากหลายด้านของเธอผ่านจอแก้วมากมาย ให้ได้ชมผ่านจอแก้ว ช่องทางโซเชียลต่างๆ ซึ่งสาวจอยนับว่าเธอนั้นเป็นอีกหนึ่งคนดังที่ใช้ชีวิตติดดิน และเผยชีวิตสบายๆ แบบเรียบง่าย ให้เห็นอยู่บ่อยครั้งในโซเชียล เช่น TikTok ที่ล่าสุดสาวจอยได้โพสต์คลิปตนเองเก็บพืชผักใบไม้ในบ้านที่เธอเองได้ปลูกขึ้นมาในบริเวณบ้าน เด็ดและมาชุบแป้งทอดกินอร่อยๆ กับน้ำจิ้ม ระบุแคปชั่นว่า เก็บใบไม้รอบบ้านมาชุบแป้งทอด ว้าวมาก อะไรอร่อยสุดตามชมกันค่ะ ปลูกผักกินเอง ท่ามกลางแฟนคลับเห็นด้วยกับความอร่อยมื้อนี้ที่เคยทำกันมาแล้ว และชื่นชมความชิลๆง่ายๆ ชีวิตติดดิน แต่หลายคนอิจฉากับความเรียบง่ายสบายๆของเธอ